สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ เจอกับคุณตัวตึงอนุบาล แต่ว่าอยู่ในแรงของตัวแทนอำเภอ เขาอาจจะชอบ <laughs> เขาอาจจะชอบความเป็นตัวตึงอะไรเงี้ย <laughs> แทงสูงได้ไหมอ่ะ เนี่ยม้าโยงขวาแทงสูงไปแต่ไม่เอาดีกว่าอ่ะเราเดินแบบทั่วไปนะ เผื่อเขาจะเมตตาเปิดม้าเทียมเบี้ยคู่กลางใส่อะไรเงี้ย เอาเดิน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 กันต่อไปอ่ะ เอา ไม่อยากจะเจอเลยนะม้าเทียมแบบเนี้ยทุกคน ม้าเทียมแบบนี้มันเดินยากแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเราเดินขุน สวบเข้าไปด้านในแหละ ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเดินเบี้ยก้ามปูดีหรือเราจะเปิด3เบี้ยดีคือมันหลายตำรับตำราเนาะมัน มั่วซุยมั่วไปหมดอะตอนเนี้ยคิดว่าเราน่าจะออกก้ามปูดีกว่าแล้วก็แบบเรือมากงมากดอะไรเงี้ยมั่วๆกันไป เดินแบบมีความสุข จิ้มเบี้ย เข้ามาแบบบล็อกซะหน่อยอ่ะเดินเปิดตรงกลางแล้วเขาทำท่าจะมาเปิดตรงกลางเลยนี่หว่า เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเขาจะเปิดเบี้ยโอ้โหไม่ได้น่าจะเปิดตัวนี้ น่าจะเปิดตรงกลางหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิทุกคน ผมว่าจริงๆเขาน่าใช้ อะไรนะ ใช้เม็ดกินน่าจะดีกว่าหรือเปล่า เดินแบบนี้เหมือนมีประเด็น เหมือนมีประเด็นร้อน ก็กินสิครับรออะไรรอใครมาเปิดริบบิ้น กินอีกสิครับรออะไรรอใครมาเปิดริบบิ้นอีกแล้ว ก็กินให้มันหมดไปเลยสิครับ มันจะได้แบบสนุกสนุกนิดนึง ไม่หนุกแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ไม่หนุกแล้วอ่ะ มันเขากินแบบ หิวมาจากไหนวะเพ่ เขากินทิ้งผมโอ้โหกินทิ้งหมดเลยอ่ะดูดิ อะไรวะน่ะ พี่เป็นอะไรอะครับพี่คุยกันดีๆสิครับ พี่หิวมาจากไหนพี่บอกผม <laughs> พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยโอ้โหมัน กินอะไรกันขนาดนั้นวะทุกคน แทงเบี้ยใส่โคนได้ไหมเขาจะเอาโคน footwork มุดเข้ามาถ้ากินเบี้ยเขาเอาเบี้ยกินเราเรือกิน เราม้ากินม้าเขา เขาม้ากินคืนเราโคนไล่ ยากอะเนี่ย ผมสารภาพตามตรงไม่รู้จะเดินอะไรวะทุกคน กลัวจับอะไรมันก็ดูจะผิดอะไรเงี้ยหมากมันยิ่งเหลือน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมโอกาสจะชนะดีๆมันก็น้อยลงใช่ไหม โอ้ แทงใส่โคนก่อน โคนถอยเดี๋ยวเขาจะเดินเบี้ยลงมาทีนึง เขาจะต้องเดินเบี้ยลงมาแน่ๆตามเซนส์การเดินหมากรุกของผมนะ เราเรือมากดไว้ตรงกลางก่อนตัวผมไม่รู้ว่า best move หรือเปล่าแต่ possible หลบแล้ว หลบแล้วพี่ผมไม่อยู่แล้วขออนุญาตหนีทับ ไปแล้วอะ ถ้าพี่จะบุกมาขนาดนี้ ถ้าพี่จะลุมขนมาเอาผมขนาดนี้ผมไปก็ได้อะ เหมือนที่เดินเรามันอาจจะช้าๆนิดหนึ่งนะทุกคน ถ้าเรากินเขาจะเอาม้ากินโหมันคือเขาไม่เอาชนะเลยเนี่ยเขาจะเดินเอาเสมอเลยวะเนี่ยฮะ ดูแล้วเป้าหมายเขาชัดเจนมากเลยเนี่ย โหจะไม่เอาชนะกันเลยอ่ะ แกล้งตีมึนไหมแกล้งตีมึน <laughs> เฮ้ยแกล้งตีมึนว่ะตีมึนตีมึนตีมึน เดินแบบมึนๆอ่ะให้กินฟรีอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย ไม่กินว่ะทุกคนเขาเห็นว่ะ <laughs> ก็แน่นะแต้มแบบนี้ เห็นโคตรง่าย เขาไม่เห็นก็บ้าแล้ว <laughs> แต้มตีมึน กินเข้าม้ากินเรานี่กินนี่กินนี่กิน ดูอะไรก็ไม่ work เลยว่ะ ถอยโคนมาเล่นตรงกลางว่ะ อันแน่ ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า ขึ้นครับ กิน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  กินเข้ามากิน เราเดินโคนไล่เขากินถอย โอกาสพลาดมีสูงมากเลยนะ <laughs> โอกาสที่เราจะเดินพลาดเนี่ยผมไม่รู้เพื่อนรู้หรือเปล่าแต่ว่า มันมีสูงมากดูหมากมัน หมากโคตรไม่ชอบเลยดูรูปทรงก่อนดิ โอ้โหหมากมันแน่นๆอ่ะแล้วตัวมันเหลือน้อยอ่ะมันต้องใช้ฝีมือสูงนะเนี่ย <laughs> จังหวะพิสูจน์ฝีมือ <laughs> โอ้ย จริงๆนะในบรรดารูปทรงหมากรุก ทั้งหมดเนี่ยผมเกลียดไอ้รูปทรงแบบนี้สุดละหมากแบบเหลือน้อยๆนะค่อยๆสอยกันทีละตัวสองตัวเนี่ยมันโคตรเกลียดเลยทุกคน แค่ดูดิ มันต้องมานั่งแคะสอยกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยสู้กันนิดๆเงี้ยเป็นหล่อเป็นต่อเป็นรองกันนิดๆอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อมากเลยนะดูดิ ดูก็เดินมาดิเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินแย่นะดูดิ บ้าไปแล้ว พลาดไหมเราไม่น่าพลาดนะผมกลัวแค่อย่างเดียว อ้าวทำไมเขาลุกอ่ะลุกแล้วเราไม่กินเหรอ โดนอะไรไหมอ่ะ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยกม้ามา ตุ้มหนึ่งเราถอยผมว่าต้องผูกว่ะ จากเซนส์การเดินหมากรุกกว่า30 ปีผมว่าต้องผูก เขาทิ่มเบี้ยมาอาจจะต้องถอยเรือ อาจจะต้องถอยโคน ถอยโคนก่อนนะครับทุกคนปล่อยตัวปล่อยใจไปนิดนึง เป็นต่อแล้วเป็นต่อแล้วแหละทุกคนแต่ว่า อีกนิดนึงอีกนิดนึง อดทนอีกนิดช่วยอดทนกับผมอีกนิดนึง ผูกเบี้ยเตรียมที่จะแทงเบี้ยขึ้นไป อันนี้เขาก็ไม่รู้ไม่สนใจอะไรเลยนะจริง เขาดูเซ็งๆเบื่อๆไงไม่รู้ เขาจะเดินโคนปั๊มเข้ามาแล้วอ๋อจะเดินโคนปั๊มเข้ามา เราก็นี่ไหม นี่จังหวะหักหลบ หักหลบหักหลบ <laughs> นั่นแน่ หักหลบเสร็จแล้วก็บอกฝ่ายตรงข้ามว่า อาจารย์ขอติดไว้ก่อน น่าเบื่อว่ะ ฮะ <laughs> น่าเบื่อว่ะ อะไรเนี่ยฮะมันคืออะไรวะพี่ เวลาผมก็เหลือน้อยเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเดินอะไรอะทุกคน ไปหักขึ้นด้านบนก็ไม่ได้หักขึ้นด้านบนเขาก็ลุก มันก็อยู่กันแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว ม้าจับโคนไหมม้าจับโคนเขาก็เดินโคนเข้ามาเราปักโคนขึ้นเงี้ยหรอ มันจะชนะไหมอ่ะถ้าเดินขุนตรงนี้เขาเอาม้าลุกสวบไปทีนึง เสียที่เดินเลยจบเลย อ่ะโอเคผมเบื่อเขาละ ขอให้รู้ว่าผมเบื่อพี่แล้วแล้วกันนะ ผมเบื่อละผมเบื่อเล่นเกมจิตวิทยาอารมณ์แบบนี้ ผมไปละ ยอมเป็นอะไรนะเป็นแท่นหมากเพื่อเธอก็ได้ <laughs> ยอมเป็นแท่นหมากก็ได้ ให้ทุกอย่างละผมว่าดาวไซด์น่าจะ ไม่ถึงกับแพ้นะ น่าจะไม่ถึงกับแพ้ถ้าเขาเอาม้าตัดเบี้ยทำยังไงก็ไม่ต้องทำยังไงครับก็อยู่เฉยๆสบายๆเนาะ ถ้าเอาม้าตัดเบี้ยก็ไม่มีอะไรแหละ สงวนท่าทีแล้วก็ใส่เบี้ย ลุกแบบนี้ลุกแบบนี้ก็กินสิ เดินได้ยังไงเดินออกมาได้อย่างไรครับพี่ โอ้อันนี้ ผมรู้อันนี้ผมรู้ ต้องเดินเรือครับอันนี้ผมรู้ เรืออีกทีหนึ่งครับนี่อันนี้ผมรู้ เดี๋ยวเราจะเปิดเบี้ยหงายลุกกินเรือเขานะครับ โอ้เสร็จเลยจบเลยบันเดอร์ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบจะไม่ชนะแล้วเกมนี้ <laughs> โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยจริงนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วถ้าอยากแบบสนับสนุนตำรับตำรานะม้าโยงขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะของอาจารย์บอลแล้วก็ฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะมี2เล่มเล่ม1 549 บาทเล่ม2 590 บาทนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะถ้าเกิดว่าคุณซื้อเล่ม1นะพร้อมกับคอร์สเรียนม้าโยงขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะคือคอร์สเรียนอ่ะของคอร์สเรียนสรุปอ่ะปกติมันอยู่ที่ 1,490 บาท แล้วอันนี้เล่ม1อ่ะมัน549 บาทใช่ไหมถ้าเพื่อนๆซื้อในราคาแพ็กเกจก่อนสิ้นปีนี้ก็คือ 1,990 บาทก็คือ คุณจะได้หนังสือเล่ม1แล้วก็คอร์สเรียนแล้วก็แถมฟรีเล่ม2ไปเลยนะครับจากเดิมมันประมาณ 2,600 อันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 2,000 ถ้วนนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ LINE แอดนะครับหมากรุกไทยนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน